ล่าสุดนะครับเขามีการจัดอันดับหุ้นที่มี inflow หรือว่ามีเงินไหลเข้ามามากที่สุดนะครับประจำปี สองพันยี่สิบสาม จากฝั่งของนักลงทุนรายย่อยนะครับก็คือนักลงทุนแบบเราๆทั่วๆไปเนี่ยอย่างผมหรืออย่างคุณผู้ชมเนี่ยนะครับ ข้อมูลนี้มาจาก Vanda Research ที่เขาไปรวบรวมข้อมูลมาจากนักลงทุนรายย่อย Retail Investor ในสหรัฐนะครับว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนรายย่อยในสหรัฐเขาเข้าไปซื้อหุ้นตัวไหนคิดเป็น inflow มากที่สุดนะครับชวนคุณผู้ชมคุยหน่อยฮะว่าแล้วปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบสาม นะครับถ้าเกิดใครที่มีการเข้าไปซื้อหุ้นรายตัวเนี่ย คุณผู้ชมซื้อหุ้นตัวไหนนะครับเข้าพอร์ตคิดเป็นเงินคิดเป็นมูลค่ามากที่สุดไม่รวมกับหุ้นเก่าที่มีอยู่ในพอร์ตแล้วนะครับนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม ครับ ว่ามีหุ้นตัวไหนบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหน่อยว่าข่าวที่เราจะอ่านเนี่ยตรงกับ หุ้นที่คุณผู้ชมมีอยู่ในพอร์ตหรือว่าซื้อกันเข้ามาในพอร์ตปีนี้หรือเปล่านะครับ ข้อมูลของ Vanda Research ครับเขาบอกว่าปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ เป็นปีที่หุ้นของ Tesla ครับ มีเม็ดเงิน Inflow เป็น Net Inflow นะครับ เข้ามาซื้อมากที่สุดจากนักลงทุนรายย่อยอันนี้คือต้องบอกเป็นการจัดอันดับเฉพาะ Retail Investor ไม่รวมกับนักลงทุนสถาบันนะครับ เป็นปีที่เม็ดเงินของนักลงทุนรายย่อยเข้าไปซื้อหุ้น Tesla สูงแซงหน้า SPY นะครับหรือว่า เอส พี ดี อาร์ เอส แอนด์ พี อี ที เอฟ เอ่อห้าร้อยเนี่ยซึ่งเป็นกองทุน อี ที เอฟ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกแซงหน้าไปแล้วในปีนี้นะครับ โดยสาเหตุสำคัญที่นักทุนรายย่อยในอเมริกาหรือว่าในที่อื่นๆเนี่ยเขาชอบหุ้นของ Tesla กันก็เป็นเพราะว่าหนึ่งเลยฮะก็คือบริษัทนี้เนี่ยเป็นบริษัทที่มี disruptive technology ครับหรือว่ามีเทคโนโลยีแบบก้าวหน้านะครับแล้วเขาก็บอกว่า ในอนาคตเนี่ยนักลงทุนก็เชื่อว่าทิศทางหรือว่าโฟกัสของตลาดนะครับก็จะไปมุ่งในทางการพัฒนาเทคโนโลยีหรือว่าการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าหรือว่าการใช้เทคโนโลยีแบบ เอ ไอ นะครับ โดยหุ้นของ Tesla ครับปีนี้เนี่ยมีการปรับตัวขึ้นมาก็เป็นเด้งเหมือนกันนะครับใครที่ซื้อไว้เนี่ยก็ได้กำไรกันมหาศาลเลยทีเดียว เป็นการปรับตัวเพิ่มขึ้นท่ามกลางกระแสความนิยมนะครับในหุ้นของ Tesla ที่เพิ่มขึ้นมาด้วย แม้ว่าในปีที่ผ่านมานักลงทุนจะเจอกับความผันผวนของราคานะครับแต่ถ้าเกิดใครที่ลงทุนถือมาระยะยาวใน ในรอบเกิน สิบสอง เดือนเนี่ยก็จะได้กำไรกันไปทั่วหน้าเลยนะครับ สาเหตุสำคัญส่วนหนึ่งก็มาจากตัว ซี อี โอ ของ Tesla คือคุณอีลอน มัสก์เนี่ยแหละครับ แม้ว่าบางคนจะวิพากษ์วิจารณ์ว่าเขาบางทีทำอะไรแปลกๆนะครับดู ไม่เป็นผลดีกับหุ้นแต่ก็ต้องบอกว่าความนิยมของเขาเนี่ยมีส่วนนะครับที่ทำให้หลายคนเข้ามาสนใจหุ้นของ Tesla ทั้งจากการเข้าไปปรากฏตัวแสดงความคิดเห็นในหน้าช่องทางสังคมมีเดียสื่อออนไลน์ต่างๆหรือแม้กระทั่งนะครับการประกาศทำธุรกิจการเข้าไปซื้อ X หรือว่าก่อนหน้านี้คือ Twitter เนี่ยนะครับก็ทำให้ มี มุมมองมีความนิยมนะครับมีจุดสนใจไปที่หุ้น Tesla ด้วยก็ทำให้หุ้น Tesla เนี่ยปรับตัวขึ้นมานะครับท่ามกลาง มุมมองของนักลงทุนรายย่อยในปีนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูตัวเลข Info หน่อยฮะว่า Tesla มีเม็ดเงินเข้ามามากแค่ไหนนะครับแล้วทำไมมันถึงน่าสนใจกับการที่ Tesla เนี่ยมี Info เข้าไปแซงหน้านะครับ เอส พี วาย หรือว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ นะครับ ก็ถ้าดูจาก Info นี้นะครับ จะเห็นว่าปีนี้เนี่ยเป็นปีแรกๆเลยครับ หลังจากที่เอ่อ Tesla เนี่ยเข้ามาซื้อขายในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็ตอนนี้ Info มูลค่าเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐ แซงหน้า เอส พี วาย นะครับที่อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ล้านเหรียญสหรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <coughs> ต้องบอกว่าเพิ่งจะเข้ามาแซงได้ใน ในปีนี้นะครับ แล้วถ้าไปดูเอ่อ ตามโบรกเกอร์เนี่ยหรือว่า เราขอไปถ้าไปดูตามรายชื่อหุ้นนะครับในแต่ละปีเนี่ยจะเห็นว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด เป็นต้นมาครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ เนี่ยถือว่าเป็น หลักทรัพย์เป็นสินทรัพย์ที่นักทุนรายย่อยเข้าไปซื้อใส่เงินเข้าไปมากที่สุดเลยนะฮะ ปีที่แล้วเนี่ยอันดับที่หนึ่งคือ เอส พี วาย มีประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านนะครับอันดับที่สองคือ Tesla อันดับที่สามคือ คิว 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 ครับประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน อันดับที่สี่คือ Apple แล้วก็มี เอ เอ็ม ดี นะครับ มาปีนี้ครับ Tesla พุ่งขึ้นมาแซงเป็นอันดับที่หนึ่งเลยนะครับมี Info ไหลเข้าไป สี่หมื่นห้าพัน ล้านเหรียญ เอส พี วาย นะครับอันดับที่สองอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน อันดับที่สามคือ คิว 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 นะครับแล้วก็มี Nvidia แล้วก็ตามมาด้วย Apple ครับจะเห็นว่าโอ้โห Tesla นี่ แซงหน้าอันดับที่สองอันดับที่สามอันดับที่สี่อันดับที่ห้าเยอะมากนะครับถ้าเกิดเอาอันดับที่สาม สี่ ห้ามารวมกันเนี่ย Info จากนักทุนรายย่อย Retail Investor นี่ยังไม่เท่าหุ้นของ Tesla เลยครับพี่แบงค์
อืม ครับผมน่าสนใจมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ ผมคิดว่ามันแซง เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย ถ้าดูจาก volume ของ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย แล้วมันไม่ได้ผิดปกติ ก็คือนักลงทุนไม่ได้ลดความเชื่อมั่นในการซื้อกองทุนดัชนี แต่นักลงทุนมีความเชื่อมั่นผิดปกติกับหุ้นตัวเดียวคือ Tesla ผมเห็นอย่างนั้น แต่ว่าอย่างที่บอกนะเมื่อกี้ย้ำอีกทีหนึ่งว่าดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ย นักลงทุนอเมริกาเนี่ยเขาใช้เป็น core port ในหลักเลยในการถือ คือคนอเมริกาเนี่ยผมมีเพื่อนแล้วก็มีคนรู้จักอะอยู่หลายคน เขาก็บอกว่าคนอเมริกาเองนักลงทุนเองอะไม่ค่อยซื้อหุ้นรายตัว จะมีก็ตั้งแต่จุดติดไอ้หลังโควิดมาโดยเฉพาะอย่างแพลตฟอร์ม Robinhood นี่แหละที่เป็น Zero Commission พอเกิดขึ้นมาปั๊บนักลงทุนก็เลยเออเอาแบ่งเงินส่วนหนึ่งมาเก็งกำไรในหุ้น แบบว่าเป็นหุ้นรายตัว แต่ส่วนใหญ่เขาจะซื้อกันเป็น Index ซื้อกันเป็นตัว อี ที เอฟ อันนี้คือ habit ของคนนักลงทุนชาวอเมริกา เขาเป็นแบบนั้นกัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันต้องบอกว่ามันจะเป็นการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่ปีเดียว หรือเปลี่ยนแปลงไปตลอด ถ้าการเปลี่ยนแปลงไปตลอดคือ volume trade ของหุ้นรายตัวเยอะกว่าตัว เอส แอนด์ พี เนี่ย แสดงว่ามันเกิดการเปลี่ยนพฤติกรรมของนักลงทุนและ เรื่องนี้น่าสนใจ ส่วนผมว่าส่วนหนึ่งก็คือ เพราะมันเห็นนะว่าว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย มัน underperform แค่ไหนเมื่อเทียบกับหุ้นยักษ์ใหญ่นะ อย่าง Tesla Microsoft Apple Nvidia ไปถือแค่หุ้นบางตัวนะผลตอบแทนมากกว่า เอส แอนด์ พี ห้าร้อย สามสี่ เท่า คือมันไม่ต้องไปเลือกหุ้น small cap อ่ะ มันไปเลือกหุ้นขนาดใหญ่ที่ไว้ใจได้ และอีก สิบ ปีก็คงจะไม่ล้มหายตายจาก แล้วแถม performance ในช่วงที่ผ่านมาก็ดีกว่าดัชนีด้วย มันไม่เหมือนในอดีตที่แบบว่าผู้แพ้ผู้ชนะใกล้เคียงกัน อ่ะ รู้แหละว่า Big Tech มัน outperform มากกว่า แต่มันก็ไม่ได้ outperform อย่างมีนัยยะ เมื่อเทียบกับการถือดัชนีขนาดนั้น แต่ปีนี้มันเป็นปีที่ฉีกจริงๆ เพราะฉะนั้นผมคิดว่าปีหน้ามาตามกันต่อไหม ปีหน้าเรามาดูกันต่อว่า หุ้นอย่าง Tesla หรือหุ้นรายตัวเนี่ย มันจะแบบว่ามี volume trade ขึ้นมาแล้วแซง เอส แอนด์ พี ถาวรหรือเปล่า เพราะว่าตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด จนถึงปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยจะเห็นว่า SPY ETF เนี่ย volume trade เยอะสุด มีปีเนี้ย ปี สองพันยี่สิบสาม ถ้าปี สองพันยี่สิบสี่ ยังเป็นอย่างนั้นอยู่เนี่ย ผมคิดว่า มัน มันจะลงทุนยากมากขึ้น เพราะว่ามันแปลว่านักลงทุนรายย่อยเนี่ยไปเลือกหุ้นรายตัวมากกว่าที่จะซื้อดัชนีครับ
ครับแต่ถ้าไปดูในรอบประมาณ สองถึงสาม ปีเนี่ยถ้าดู percent change นะครับ เราก็จะเห็นว่าเอ่อ Tesla หลังจากที่เข้ามาอยู่ใน เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยนะครับก็อาจจะไม่ได้เป็นหุ้นที่ให้ผลตอบแทนดีที่สุดนะครับอาจจะมีหุ้นตัวอื่นให้ผลตอบแทนดีกว่า แล้วก็ถ้าไปดูเนี่ยแต่แน่นอนเห็นว่า Tesla เนี่ยเอ่อยัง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  laggard นะครับยังตามหลังเอ่อค่าเฉลี่ยในรอบประมาณ สองถึงสาม ปีของ Magnificent Seven อยู่ด้วยแล้วก็เอ่อภาพรวมของดัชนีด้วยนะครับพี่แบงค์
ครับผม
ครับอย่างไรก็ตามครับ ราคา Tesla ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องอยู่ในจุดที่ต้องใช้ความระมัดระวังนะครับไม่ได้บอกว่าเป็นหุ้น popular ของปีนี้แล้วแต่ปีหน้าจะขึ้นต่อหรือว่าเออมันจะเป็นตัวการันตีว่าหุ้น Tesla จะไปต่อได้นะครับเพราะว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยตอนนี้เราเริ่มเห็นมีนักวิเคราะห์หลายคนออกมาเตือนแล้วนะครับว่าปีหน้า outlook ของ Tesla อาจจะไม่สดใสเหมือนปีที่ผ่านมาครับ สาเหตุมีทั้งจากการที่ รัฐบาลนะครับอาจจะลดการสนับสนุนรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla แล้วก็รวมไปถึงนะครับ demand ของ EV เนี่ยที่ ลดหายไปเพราะว่ามีคู่แข่งเข้ามามากขึ้นนะครับแล้วก็รวมไปถึงพอมีคู่แข่งมากขึ้น การแข่งขันทางด้านราคาก็จะมีมากขึ้นไปด้วยครับ นักลงทุนบางส่วนนะครับเริ่มมองว่า Tesla เนี่ยมีโอกาสที่จะไม่ได้รับการสนับสนุนนะครับทั้งจากในฝั่งของรัฐบาลสหรัฐแล้วก็ยุโรปในปีหน้านะครับซึ่งปัจจัยนี้จะส่งผลต่อรายได้ผลประกอบการของบริษัท แล้วก็จะเห็นนะครับว่าการแข่งขันเนี่ยปีหน้าอาจจะเข้มข้นมากกว่านี้นะครับเพราะมีบริษัทรถยนต์ไฟฟ้าจากจีนเข้ามานะครับแล้วก็รวมไปถึง demand เนี่ยที่เข้ามา มีการเปลี่ยนแปลงด้วยเพราะว่าตอนนี้คู่แข่งจากจีนก็เข้ามา แข่งขันกันอย่างดุเดือดมากนะครับ Tesla เองอาจจะจำเป็นต้องปรับตัวด้วยการลดราคาและจะส่งผลต่อแนวโน้มกำไรแล้วก็ผลประกอบการต่อไปในอนาคตครับ
ครับผม